วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรี มาดูนาแปลงหนึ่งนะครับ ซึ่งแปลงนี้เป็นพันธุ์จัดมินนะครับ ให้ดูข้าวนะครับ ตอนนี้ข้าวสวยมากๆเลยนะครับ ออกรวงต้องบอกได้เลยว่า แทบไม่เห็นใบข้าว มีแต่รวงข้าวเต็มนาไปหมดเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของแปลงนากันเลยครับ สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับ แนะนำชื่อหน่อยครับพี่
ผมครับสุชาติสายสินนะฮะ
ครับพี่สุชาติสายสินนะครับ ครับพี่อันนี้อยู่ที่จังหวัด
ที่ตำบลท่ารหัสอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีฮะ
ครับ จังหวัดสุพรรณบุรีเนาะ นาแปลงนี้กี่ไร่ครับพี่ แปลงนี้กี่ไร่
หกไร่ครับ
6 ไร่นะครับพี่ 6 ไร่
ครับ
เป็นข้าวพันธุ์อะไรครับพี่
จัดมินครับ
จัดมินทำไมข้าวพี่ถึงได้สวยขนาดนี้ มีแต่เมล็ดข้าวเต็มไปหมดเลย
ก็ไม่รู้เพราะว่าผมเนี่ย ใหม่ๆก็ดูว่าข้าวเนี่ยมัน ไม่ค่อยโต
ครับ
คราวนี้พอไปเจอโฟที
เจออะไรครับพี่ ตัวไหนครับพี่
ตัวนี้นะฮะผมก็เลยทีแรกก็ไม่เชื่อ
อ๋อตัวนี้ ครับ
แต่ผมก็ลองมาฉี
อ่าฮะ
ดไปแล้วรู้สึกว่าข้าวมันเขียว
ครับ
จนข้าว40 กว่าวันแล้วมันยังเขียวอยู่เลย
ยังเขียวอยู่ได้ใส่ปุ๋ยไหมพี่ช่วงนั้น
ก็ มันใกล้ท้องผมก็เลยใส่หน่อยเพราะว่ามันต้องให้ทานอาหารมันหน่อย
อ๋อ คือมาใส่ช่วงใกล้ท้องคือช่วงแรกนี่คือพี่ไม่ได้ใส่ปุ๋ย
ครับ ไม่ได้ใส่เลยไม่ได้ใส่เลยมันเขียว
ไม่ได้ใส่เลย มันยังเขียวอยู่
ฉีดตัวนี้ตัวเดียวเลย
ฉีดตัว 4Tree ตัวเดียวเลยนะครับ
ครับ
แล้วพี่ฉีดไปทั้งหมดกี่ครั้งครับแปลงนี้
อันนี้4 ครั้งเมื่อเช้านี้มาฉีดตอนก้มอีกทีหนึ่งอ่ะ
อ๋อ เพิ่งเมื่อเช้าตอนก้มรวงพี่มาฉีดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ทำอีกครั้งหนึ่งฮะ
ต้องถามก่อน อดีตที่ทำแปลงนี้เคยได้ข้าวแบบนี้ไหมพี่
มันไม่สวยแบบนี้ฮะ
ไม่สวยแบบนี้
แล้วก็ต้นทุนก็เยอะกันนี้ด้วย
ต้นทุนประมาณเท่าไหร่พี่แปลงนี้ ต้นทุนในอดีตที่เคยทำมา
เยอะนะ
ใส่ปุ๋ยกี่ลูกพี่แปลงนี้ต้นทุน
เยอะ ธรรมดานะใส่ปุ๋ยเนี่ย6 ไร่เนี่ยเราต้องเตรียมไว้แล้ว6 ลูกคือไร่ละลูกแน่นอน
6ลูก ไร่ละลูกแน่นอน แล้วพี่ฉีดยาฮอร์โมนกี่ครั้งครับ
ก็ไล่เลี่ยกันนะแต่ว่าปริมาณยามันเยอะมากหลายอย่าง
ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ก็คือถ้า สมมุติว่า อันเนี้ยเราลงทุนไป 2,000 ต่อไร่อย่างเงี้ย
ครับ
ก็คือมันเป็นค่ายาไปหมด
2,000 ต่อไร่ก็ 12,000 6 ไร่ก็ 12,000 ถูกไหมเป็นค่ายา
ก็ใช่ นั่นแหละ
ไม่รวมค่าปุ๋ย แล้วพอมาฉีด 4Tree แล้วมันลดต้นทุนมันประหยัดยังไงพี่ลองเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้พอใช้โฟทีเนี่ยมัน บอกไม่ถูกเลยเราเคยมานาเนี่ยต้องเตรียมกระเตงยามาเยอะเลยแต่ตอนนี้เรามีโฟที
ครับ ครับ
ซองเดียวใส่กระเป๋ามาแล้วก็พกเครื่องฉีดยามาแค่นั้นจบ
แค่นั้นจบเลย แล้วใช้ไปกี่ซองพี่แปลงนี้
ซองเดียว
ซองเดียว6 ไร่ใช้แค่ซองเดียว
ซองเดียว
โอ้โห สุดยอดมากๆเลย แล้วพี่ใส่ปุ๋ยไปกี่ลูกครับ6 ไร่
3 ลูก
3 ลูก จากเคยใส่6 ลูกเหลือแค่3 ลูก
ครับ
แล้วฉีดยาไปกี่ครั้ง
ก็สี่ครั้ง
หรือ ก็4 ครั้งคือพร้อม 4Tree
ก็4 ครั้งพอดีหมดพอเลยซองพอดีเลย
อ๋อ ประหยัดค่ายาไปเท่าไหร่พี่
ครับเยอะเลย
เยอะเลย
ไม่ได้คำนวณแต่ว่ารู้เลยว่าเยอะ
เป็นหมื่นไหม
เกือบ
เกือบเกือบหมื่นนะครับ
ครับ
อ๋อ คาดว่าแปลงนี้จะเกี่ยวได้สักกี่เกวียนครับพี่สุชาติ
ดูแล้วน่าจะเกินนา
ข้าวแบบนี้ น่าจะเกินนานครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามอีกหนึ่งครั้งครับ ตอนที่เรา มาเกี่ยวข้าวนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่สุชาติครับ ขอบคุณครับ